OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง 2 ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Noah Okafor นะครับผม Okafor ของ AC Milan นะครับผม 93 boost ได้ 97 นะฮะ 93 boost ได้ 97 23 ปีเท่านั้น คนนี้เท้าขวา Goal Poacher นะครับผมยืนปีกซ้ายปีกขวาได้นะฮะเกมรุก 86 ball control 78 เอ้ย 75 เลี้ยงบอล 78 เลี้ยงบอลไม่ได้ดีเท่าไหร่นะฮะศอกสั้น 72 จบสกอร์ 84 ความโค้ง 76 speed 99 speed ต้น 99 โอ้โห สุดอีกแล้วนะครับผม กองหน้าสายความเร็วสุดอีกแล้วนะฮะ พลังงานยิง 80 กระโดด 82 แข็งแกร่ง 84 balance 93 นะ stamina 83 ความเร็ว balance ดีนะครับผม เอาลงยากอยู่นะ อย่าได้หลุดนะ ผมว่าไปไกลอ่ะ โอกาฟอร์นะโอเค โอเค skill มี flip flap นะ chop turn cut behind turn sole control ปั่นโค้งนะฮะ ชิปบอลยิงลูกฮุก ยิงท่ายาก ตอกส้นแล้วก็super sub นะ เพิ่ม skill ได้นะโอกาฟอร์โอเค โอเค นะไป ลงสนามกันดีกว่านะครับผมไปฮะ โอเค เกมแรกนะครับผมนะโนอาโอกาฟอร์นะครับผมสายความเร็วนะครับผมกองหน้าสายความเร็วแบบขั้นสุดอะ <laughs> เร็วแบบเร็วขั้นสุดจริงๆนะ speed 99 speed ต้น 99 นะไม่มีตกนะครับผมความเร็วไม่มีตกนะ speed ระดับนี้ไป แทงแล้วก็ทะลุไปแล้ว เหมือนจะถึงก่อนนะเหมือนไปชะลอนิดนึงว่ะเมื่อกี้ชะลอทำไมก็ไม่รู้ โอกาฟอร์ฮะฝากแล้วคืน พลิกเข้าใน จะไปยังไงดีวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหสองสามคนฟาวเหรอไม่ฟาวดิ โอกาฟอร์ฮะพลิกมาแทง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ โอกาฟอร์พลิกไปคนเดียวคนเดียวไปเองไปเองวิ่งกับบอลมันเลี้ยงบอลไม่ดีเอาง่ายนะถ้าไปกับบอลเนี่ยมันต้องเลี้ยงบอลดีด้วยไงแต่นี่มันเลี้ยงบอลมันไม่ได้ดีขนาดนั้นมันก็เลยดูช้าถ้าวิ่งตัวเปล่าคือหลุดอะนะมาลุยกันต่อ ลุยกันต่อโอกาฟอร์ฝาก จะแทงคืนก็ยังไม่ได้อ้าวปั๊มมาได้สวยฝากเหมือนเดิมฮะ ออกข้างก่อนแล้วกัน ออกข้างแทงไปให้โอกาฟอร์ถึงได้ปั่นโค้งแน่ๆสวยๆโอ้โห จริงความเร็วดีมันดีอย่างนี้แหละนะครับผมคือมันถึงบอลก่อนนะดูอาจจะไม่ถึงแต่พอมันออกตัวปุ๊บมันถึงก่อนแน่ๆใส่ความเร็วมา 1-0 จากโอกาฟอร์นะ โอกาฟอร์ฮะฝาก แทง ไปแล้วไปแล้วโอ้โหโดนเบียด น่าเสียดายจังหวะโดนเบียดนิดเดียวเสียหลักไปเลยว่ะนะโอ้โหน่าเสียดายฮะ โอกาฟอร์ขึ้นมงได้ปะวะ ขึ้นมงก็ได้ไปแล้วนะครับผมสวยๆ เลี้ยวปาดมาโอกาฟอร์ได้ยิงโอ้โหติดเซฟเชี่ยมันหาช่องดีจังวะบอลถึงตัวตลอดจริงๆฮะ มาที่มากิตยานะผมโอกาฟอร์ได้พลิกเข้าในพลิกผิดฝั่ง พลิกผิดฝั่งนะ โอกาฟอร์ผมลงมาบอลนะ อุ้ยไปกระชากยาวนิดเดียวเสียบอลเลยฮะ ที่เลอาครับผม
Minute added time.
ราฟาเอลเลอา ปาดมาโอกาฟอร์วิ่งไหมเอ้าอะไรวะหน้าโอ้โห ยังไง นายกำลังจะแทงขึ้นหน้าไม่จับบอลเฉยเลยว่ะ อย่างเซ็งไอ้จังหวะแบบเนี้ยมันมีบ่อยจริงๆเอาจริงๆนะแม่งโคตรบ่อยเลยนะ
Quick announcement
จ่ายตรงนะแต่มันไม่จับบอลว่ะ
Today's match is
นะขาตายเหรอหรือ
in the stadium.
พิการ โอ้โคตรเซ็งเลยแทนที่จะแบบจับบอลแทงทะลุช่องขึ้นหน้าผมว่าได้ยิงอ่ะเมื่อกี้เพราะว่ามันก็เตรียมพร้อมแล้วโอกาฟอร์นะโอเคเกมครึ่งหลังนะครับผมแต่ก็ถือว่าเล่นดีมากเลยว่ะโอกาฟอร์ด้วยความเร็วแล้วมันทำให้ หาโอกาสได้ยิงเยอะขึ้นนะ แทงขึ้นหน้าไปครับผมแล้วตัดฉีกไม่ถึงฮะโอกาฟอร์เปิดออกข้าง ออกข้างอีกข้างอีกทีนึง แล้วก็จ่ายเข้าในฮะมากิริยานโอกาฟอร์พลิกเข้าขวายิงเบาๆเรียบร้อยเลย <laughs> นะเบาๆแต่เสียบมุม นะพลิกเบาๆแล้วก็ยิงเสียบมุมเรียบร้อยเลยฮะ บทจะง่ายก็ง่ายเหลือเกิน นะมาแต่มันหาช่องดีอยู่นะบวกกับความเร็วด้วยมันก็เลยถึงบอลไวนะเนี่ยสายความเร็วมันดีอย่างนี้แหละ ปั๊มได้สวยโอกาฟอร์วิ่งแล้วไม่หลุด มาแล้วครับผม กิติยานะเอาข้างก่อน เอาข้างก่อนมีคนวิ่งไปฮะ คอสตากุต้าขึ้นมาสูงจังเหลา นะ พลิกโอ้โหเห็นช่องพลิกได้แต่
The attendance for this match was 7.
ติดอีกคน นึง นะ เราจะชี้ครับผมโอกาฟอร์ฮะ ออกข้างไม่สวยเท่าไหร่ลูกนี้ โอกาฟอร์เหมือนเดิมคืน แทงทะลุโอกาฟอร์โอกาฟอร์หลอดม่วงโอ้โห กำลังจะยิงเลยฮะยังไม่ได้ที่มกิติยานะผมโอกาฟอร์ฮะคืนก่อน ไม่ทันอีกแล้ว จังหวะจ่ายชิ่งนี่ยังไม่ได้นะครับผม โอกาฟอร์ฮะขึ้นโมง ได้แทงมา ถึงเตะ แหมมันประชิดตัวเกินมันยังไม่ได้ฮะ ยังได้สวย แทงขึ้นหน้าอีกแล้วนะครับผมช้านิดหน่อยไม่ได้เลยว่ะนะ มาครับผมมากิติยานะ ช้าช้าไปแล้วมากิติยาน นะครับผม ตักส้นกลับมาโอกาฟอร์ เปิดทำไมต้องเป็นหลอดม่วงวะกดธรรมดานะ
Time.
นะ โอเค เกมแรกผ่านไปสวยๆสำหรับโอกาฟอร์นะสองลูกคนเดียวแบบ นี่แหละสายความเร็วมันดีคือมันถึงบอลก่อนตลอดจริงๆมันหาช่องไม่ดีก็จริงแต่ด้วยความเร็วอะนะออกตัวทีหลังแต่ถึงก่อนอะ ได้ไป 7.5 ในเกมนี้2ลูกสวยๆนะ2ลูกสวยๆอันนี้ลูกแรกเลยนะแทงมาเนี่ยถึงก่อนแล้วก็พลิกมาเข้าขวาปั่นโค้ง skill ปั่นมีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับผม skill ปั่นอยู่แล้วนะความเร็วมันได้เปรียบนะครับผมจ่ายมาเหมือนจะไม่ทันนะแต่แม่งถึงก่อนเฉย แล้วพลิกตัวได้ดีนะครับผมเข้าขวาปั่น จบสวยลูกนี้ โอเค โอเคแล้วก็โอกาฟอร์ลูกนี้ยิงนะแต่เหมือนติดดูดิ มันจ่ายมาดูดิโอ้โหหาช่องนะครับผมสอดเข้ามาได้ยิงเนี่ยด้วยความเร็วอะนะแต่ตรงตัวลูกนี้นะฮะน่าเสียดาย น่าเสียดาย แล้วก็โดนยิงนะครับผม <laughs> ก็มีโดนยิงบ้างนะ แล้วก็โอกาฟอร์อีกแล้วนะครับผมลูกนี้ นะคืน ได้พลิกเข้าขวาเสียบมุมอ่ะคือมันไม่ได้แรงแต่มันเสียบมุมจริงๆอ่ะนะกูไม่ทันอยู่แล้วนะครับผมนะเล่นเสาแรกไปเลยโอกาฟอร์ ปึ๊บปับปึ๊บปับ โอเคเกมแรกผ่านไปอย่างสวยๆไปต่อเกมที่2นะครับผมไปฮะ โอเค เกมที่2นะครับผมสำหรับโอกาฟอร์นะโนอาโอกาฟอร์เกมแรกเนี่ยยิงไป2ลูกสวยๆนะครับผม2ลูกสวยๆเล่นดีนะเล่นดีเล่นง่ายเลยแหละนะด้วยสายความเร็ว ไปฮะมาที่โอกาฟอร์ สั้นๆ มาที่เบอร์แคมะโอกาฟอร์ฝาก เดี๋ยวโอ้ยมันอยู่ตรงกลางเลยนี่หว่า ลืมดูนะมาที่เบอร์แคมะโอกาฟอร์พลิกไปได้เสาแรกต้องมาแล้วโอ้โห เนี่ยความเร็วมันดีอย่างนี้จริงๆนะครับผมจังหวะพลิกตัวแล้วเลี้ยงไปเนี่ยมันเร็วมากดูดิโอ้โหไม่ทันอ่ะหลุดเป็นแถวเลยอ่ะแล้วก็ยิง ติดใจเลยว่ะโอกาฟอร์คุ้มค่ากับการแลกจริงๆคนนี้คุ้มค่าเลยนะฮะ เบิร์กเข็มมาผมโอกาฟอร์รออยู่ออกข้างไปให้ปั๊ปปี้สวยกระชากนี้ก่อน กระชากนี้ก่อนโอกาฟอร์วิ่งมาแล้วกูจะจ่ายยังไงวะเนี่ย มาฮะเบิร์กเข็มโอกาฟอร์ พลิกเสาแรกติดเซฟไม่ติดใจเสาแรกเสาแรกมันยิงง่ายนะผมว่าส่วนตัวนะเสาแรกถ้ามันคือมันยิงง่ายกว่าไม่รู้เป็นไรชอบยิงแต่เสาแรกนะโอเคมา ลูกโมงเหรอ มันโมงได้เหรอวะโอกาฟอร์ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเล่นธรรมดาแล้วกัน สั้นๆธรรมดาแล้วกัน นะมาเบอร์แคม เบอร์แคมเบอร์แคม จ่ายดีโอ้โหเรียบร้อยเลยจ่ายช้านิดเดียวเอง ไปฮะ เบอร์แคมมาที่โอกาฟอร์ก็ยังไม่ถึง เบอร์แคมเหมือนเดิมโอกาฟอร์ มีเลเยอยู่ตรงนี้แทงมาน่าจะถึงก่อนเสาแรกเหมือนเดิมโอ้โห เชี่ยโกงนะเอาจริงโคตรโกงเลยนะดูดิจ่ายแบบเผื่อเยอะมากแล้วก็วิ่งแซง โอ้โหเสาแรกเหมือนเดิม เชี่ยโกงนะความเร็วคือโกงมาก นะฮะโอกาฟอร์เฮ้ยน่ากลัวนะเนี่ยคนเนี้ย มันเร็วแล้วมันยิงได้ด้วยอ่ะยิงได้ดีด้วย มา เบิร์กเคมะโอกาฟอร์ฝาก คานเชโลคืนโอกาฟอร์พลิกพลิกจะเวกยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้โอ้แต่เชี่ยโกงว่ะความเร็วมันโกงอ่ะนะคือมันทันทุกอันเลยอ่ะนะครับผมดูนะ แทงดูนะ เนี่ยถึงก่อนโอ้โหเชี่ยมันถึงก่อนจริงๆแล้วก็งงว่าถึงได้ยังไงนะคือจ่ายเผื่อคือเยอะมากแล้วแม่งถึงแต่มันก็ลึกไปแล้วอะนะแต่แม่งถึงจริงๆอะโอกาฟอร์ ที่โอกาฟอร์ฮะ ฝาก ออกข้าง ไปยกไม่ได้ไม่ได้ มาที่โอกาฟอร์ฮะฝากสั้นๆแทงทะลุช่องเหมือนจะถึงโอ้โห ถ้าแทงแรงกว่านี้นิดนึงนะผมว่าถึงทันแน่นอน นะโอ้โหมันโกงอ่ะนะครับผมความเร็วคือโกงมากคนนี้นะไปแลกกันได้ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมโอ้โหความเร็วคือสุดหาตัวจ่ายดีๆนะเจียมเลยนะ มาที่โอกาฟอร์ครับผม สั้นๆแล้วก็คืน ถึงก่อนถึงก่อนออกข้างมา ออกข้างมาแล้วก็ปาดเข้าในเหมือนเดิม เอ้า เอ้าแม่นิดเดียวนะโอ้แต่ไวมากเลยว่ะอย่างชอบเลยฮะ มาที่เบอร์เคมะโอกาฟอร์ โอกาฟอร์พลิกพลิก แม่คิดไม่ออก <laughs> คิดไม่ออกว่าจะไปทางไหนดีนะ มาที่เลียวฮะโอกาฟอร์วิ่งไหมวิ่งแล้วหลุดเลยล้ำหน้าหรือเปล่าไม่ล้ำ วนวนเข้าในปั่นเรียบโอ้โหแม่ง เชี่ยโคตรชอบเลยว่ะดูดิอุ้ยเกือบล้ำเหมือนกันนะแต่ไวมากนะฮะพลิกตัวก็ถือว่าดีเลยดูดิ จบนะครับผมกองหน้าคนนี้คือ perfect นะสำหรับสายความเร็วคือดีมาก นะคือดีมากโอกาฟอร์ ปรับมาได้น่าจะปล่อยจอยแล้วมั้งเนี่ยไปฮะ ไปปาดแบบเผื่อๆปาดไม่ดี <laughs> จ่ายไม่ดีแต่ต้องหาตัวจ่ายดีๆเอาจริงเหลียวฮะ อุ้ยแหมไม่ได้ไม่ได้ร้อยครับผมเหลียววิ่ง เหลียววิ่ง โอกาฟอร์ก็วิ่งอ้าวใครต่างคนต่างวิ่ง โอกาฟอร์ละ กันหลอดม่วงซ้ำเรียบร้อย นะครับผมโอ้โห เชี่ย ของดีนี่หว่า นะของดีนี่หว่าแต่ stat มัน overall มันอาจจะไม่ได้เยอะแต่ผมว่าหลายคนน่าจะชอบนะ คือมันแบบตรงจุดอะสายความเร็วแล้วก็ยิงค่อนข้างคมเลยอะ เดือบรอย เบอร์เคมโอกาฟอร์วิ่งไหมวิ่งแล้วรอนิดนึง ไปแล้วฮะกระชากให้ดูกระชากแล้วก็ขวาเบาๆโอ้ย มุมนี้มันแอบยิงยากเหมือนกันว่ามันห่างอยู่นะฮะแต่ก็ทำได้ดีนะครับผมความเร็วบวกกระชากโอ้โหหลุดกระจายอะ ดักได้สวย โอกาฟอร์คืนออกข้างให้เอ็มบัปเป้แทงเผื่อแล้วถึงเสาแรกต้องมาแล้วโอ้โหติดเซฟอีก แหม โอ้โหโคตรชอบเลยว่ะดูดิมันทันแบบสบายๆเลยอะนะแต่มุมมันแคบแล้วติดเซฟนะครับผมโอเค
Substitution on the field,
ผมว่าตัวหลักได้สบายๆโอกาฟอร์นะ
number 27,
เล่นตัวหลักได้สบายๆเลยฮะ
coming on the field is
ชอบว่ะ
number 11.
ชอบว่ะขาดไม่ได้ว่ะคนนี้ คานเชโลฮะ เบาๆหาโอกาฟอร์ก่อนโอกาฟอร์อยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย โอกาฟอร์อยู่ไหนน่าจะเป็นคนนี้ใช่ด้วยใช่ด้วย ยังฮะยัง ลูกต่อไปยังไม่ได้โอ้แต่4แล้วนะ4เม็ดแล้วนะ4เม็ดแล้วนะ นะฮะ ที่เดบรอยฮะเดบรอยโอกาฟอร์
Four added minutes has been indicated.
วิ่งแต่ มันมุมมันไม่ค่อยได้ป่ะมันมีผู้เล่นซ้อนอยู่หลายชั้นอยู่เมื่อกี้ โอกาฟอร์ฮะฝากเนี่ยอย่างเงี้ยน่าจะหลุด เสาแรกโอ้โห ติดเซฟนะฮะ น่าเสียดาย น่าเสียดายโอกาฟอร์เหมือนเดิม โอกาฟอร์เข้าในแล้วหลอดม่วงแม่ มันก็เป็นเน้นไปยิงขวานะฮะ ล็อกก่อนล็อกก่อนล็อกก่อนแล้วก็ไป ยิงเลยละกัน ความพลิ้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเค จบเกมที่2โอกาฟอร์โอ้เกมนี้คือเฉิดฉายเลยว่ะ เฉิดฉายเลยว่ะนะสไตล์การเล่นก็ไม่ต้องห่วงแค่มันวิ่งอ่ะแทงได้เลยหาตัวจ่ายดีๆพวกเดอะบรอยอย่างเงี้ยเบคแฮมอะไรเงี้ยพวกจ่ายดีๆอ่ะ
To please take all litter to bins located by the entrance gates.
นะโคตร สุด อันนี้ชื่อบอท
Thank you very much for your cooperation.
นะบอทแบบ legend อ่ะ แต่โอกาฟอร์ยิงกระจายอ่ะนะ ไม่ใช่บอทธรรมดาไงคือบอท legend อ่ะนะครับผม โอ้โห 8.5 เกมนี้ ยิงสวยๆทั้งนั้นคือความเร็วอ่ะ มันค่อนข้างได้เปรียบจริงๆนะจ่ายบอลอาจจะดูเสียเปรียบแต่มันวิ่งแซงไงพอวิ่งแซงปุ๊บถึงบอลก่อนมันก็ได้ยิง นะครับผมและสไตล์การเล่นคือไม่ยากเลยนะครับผมไม่ยากเลยขอแค่ ถ้าเห็นมันวิ่งปุ๊บโอกาสได้ปุ๊บแทงเลยอย่างน้อยก็ได้บอลอ่ะยิงเข้าไม่เข้าอีกเรื่องนึงนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.